สวัสดีครับทุกคน มาดูกระจาบนะครับ วันนี้พักร่มนะครับผม ก็หมอนั่นรื้อรังเขานะครับ เห็นไหมฮะ นั่นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เลยรังยาวไปรื้อรังเขานะครับผม เจ้าของมาแล้วครับ เจ้าของมา <laughs> มาเก็บคืนนะครับ เนี่ยกระจาบตัวผู้จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คือว่าบางทีขี้เกียจไปหาหญ้านะครับ แล้วก็มารื้อไอ้รังที่เขาหามานะ คือมันมีหลายรังมากนะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ พอดีไปป่านะผมเวลาผมร้อนนะผมก็จะหาพักร่ม พักร่มผมจะหาพักที่มีนกเยอะๆ แล้วผมก็เฝ้าถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ คือเราก็ได้นั่งดูมันไปด้วยเนาะ เนี่ยครับ มันมันดูน่ารักนะครับผม เวลามันพองขนฟูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยครับ ตัวเมียจะรักสวยรักงามนะครับผม แต่ไม่ทำนะครับ รังนี้ไม่ทำเลย มีจะมาดูแล้วก็แต่งอะไรเงี้ย จากการเฝ้าสังเกตของผมนะ ผมไม่รู้ว่าใครจะเล่ายังไง แบบเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เอ่อ เขาบอกตัวเมียถ้าไม่ถูกใจแล้วรื้อรังทิ้งนะครับ แต่จากที่ผมเฝ้าถ่ายมาเนี่ยนะครับ ตัวเมียจะคอยดูแล้วก็ตกแต่ง อันไหนไม่ถูกใจก็จะจิกทิ้งบ้างเป็นบางส่วน ให้ตัวผู้ทำใหม่นะครับ แต่ไอ้ที่รื้อทิ้งเลยคือตัวผู้ด้วยกันนะครับผม คือแอบรื้อกันทิ้งอ่ะนะครับ หรือไม่ถ้าตัวเมียไม่พอใจตัวผู้ถึงจะรื้อทิ้ง หรือว่าถ้าไม่ได้เมียเนี่ย ผมว่ามันมันก็จะรื้อของมันเองทิ้งนะครับ ประมาณนั้น แต่ตัวเมียไม่ไม่รื้อนะครับ จะมาดูความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ยังไงอะดูข้างในว่าวางไข่ได้ไหม จะพอมีลูกได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยครับ ตัวเมียนะครับที่อยู่หลังข้างสีขาวๆยาวๆเนี่ยนะครับผม ส่วนโน้นตัวผู้ทำใหม่นะครับ มีหลายตัวครับผมตัวเนี้ยนะ เข้าแล้วครับผมเข้าไปห้องรังของตัวเองนะครับ มีไข่มีลูกแล้วนะครับผม